ยายเกียวนะคะก็ไม่ธรรมดาค่ะ สร้างปรากฏการณ์ห้างแตกเหมือนแจกฟรีกันเลยทีเดียวนะคะ คลิปนี้ค่ะจะพาไปดูบรรยากาศนะคะที่เกาหลีค่ะ หลังจากที่ทาง Chanel นะคะจัดคอลเลกชันใหม่ค่ะที่ชื่อว่า Coco Neige นะคะ 2021 ถึง 2022 ค่ะคำว่า Neige นะคะก็มาจากภาษาฝรั่งเศสค่ะที่แปลว่าหิมะนั่นเองนะคะ ซึ่งคอลเลกชันนี้ค่ะก็เป็นการผสมผสานนะคะระหว่างสไตล์กับฟังก์ชันนะคะของเสื้อผ้าค่ะสำหรับการเล่นกีฬานะคะได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ ซึ่งก็ออกแบบมานะคะเพื่อให้ผู้สวมใส่ค่ะสนุกสนานนะคะบนลานสกีได้อย่างเต็มที่นะคะไร้ขีดจำกัดค่ะ ซึ่งเจนนี่ค่ะก็ได้สร้างความตื่นเต้นนะให้กับแคมเปญคอลเลกชันนี้ของเขานะคะและก็นำเสนอค่ะการตีความใหม่ๆนะในรูปแบบของเธอค่ะ ให้เข้ากันกับความสง่างามของทาง Chanel นะคะได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยภาพเซตนี้นะคะก็มีการถ่ายทำนะคะกันที่ค่ะ Chanel Flagship Store นะคะ ซึ่งก็ตั้งอยู่นะคะที่ชองดำดงนะคะย่านคังนัมค่ะ ก็เห็นเขาบอกว่านะคะเป็นช็อปของ Chanel ค่ะที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านหน้าตึกตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นจุดที่ใครนะที่ไปที่นั่นค่ะ ต่างก็ชอบนะคะที่จะไปถ่ายรูปกันมากๆเลยนะคะ และเขาก็บอกด้วยนะคะว่าปกติเนี่ยตรงนี้นะคะมักจะไม่ได้ติดรูปนางแบบเอาไว้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าลองซูมเข้าไปใกล้ๆนะคนนี้ค่ะจะเห็นค่ะว่ามีรูปภาพของเจนนี่นะคะอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะทาง Chanel เนี่ยก็รักและก็เอ็นดูเจนนี่มากๆเหมือนกันนะคะ และเจนนี่นั้นค่ะก็ได้สร้างปรากฏการณ์นะคะห้างแตกค่ะ คนเกาหลีค่ะเขาไปต่อแถวนะคะ กันยาวเหยียดเลยนะคะ เห็นว่าเนี่ยมาก่อนที่ห้างจะเปิดอีกนะคะ รอกันค่ะอย่างที่เห็นนะคะคิวยาวมากๆค่ะ เยอะมากจริงๆค่ะ มุกเกี๊ยวเรานะคะก็ไม่ธรรมดานะคะ ปังมากๆเช่นเดียวกันนะคะเนี่ย และนอกจากในเกาหลีค่ะจะแถวยาวเหยียดสักขนาดนี้แล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะก็เป็นบรรยากาศนะในห้างที่ดูไบนะคะ ก็มีผู้คนค่ะไปรอช็อปกันเต็มช็อปอย่างที่เห็นไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะแอดก็เอาบรรยากาศนะคะที่เกิดขึ้นนะในช็อปของ Chanel นะหลังจากที่เจนนี่นะคะไปร่วมแคมเปญใหม่ของเขานะคะ ก็เอามาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า